มา วันนี้จะมาเล่นแรง พาน้องดันแรง
แรงน้องแรงไรหรอ
โกสี่กากจัด
เราไม่ได้อวดจริงนะแค่กาก
อืม
เราก็เริ่มกันเลย
เราไป
เคนต้าดีจริงด้วยไหม
ไม่ต้อง
เคนมาเชียร์ด้วยไหม
ไม่ต้อง
เคนพี่คอยด้วยไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องส่งซองมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
นาฬิกาต้องโทรศัพท์เลย
แรงตัวสอง
อืม
สวัสดี
เราจะมาเล่น
ฮะ
แรง อะไรนะ
บันแรงอืม
ใช่เราจะดันแรง
ครับ
เราก็ใช้ตัวเหมือนกันแต่ว่าคนละลิง
สวัสดี อ่ะ เฮ้ยแล้วน้องนอนไหนอ่ะ
เอาขยับ ไปขยับไปขยับไป
แล้วก็อยู่ตรงไหนอะ
นอนพื้น
ไม่
ขยับไปหน่อย
จะตกอยู่แล้ว
มึงอ่ะโอ้โห
โอ้ยส่งโทรมา
โทรศัพท์ ไม่จะรับเมื่อไหร่ แล้วก็จะนอนข้างล่าง
โอ๊ะ
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ลงตรงไหนดี
ลงเอ้ยไม่เอาดีกว่า
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
แท่นบูชา
ฮะ
ลงแท่นบูชา
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
คนเดียว
บอกให้ขับให้กูดูหน่อยครับ
มี3ตัว
ตรงนี้สามตัว
รีบเก็บปืนเลย
จิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อย
ยิบอะไร
ได้ปืนแล้ว
เรา
ถือปืนคู่ไว้ก่อน
ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหม พี่พาน้องดันแรงก็ต้อง ให้น้อง
เข้าหลัง
ยิง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ย
ไม่พี่เป็นคนเอาให้ดู
<laughs>
จุ๊บจุ๊บ
ดูโทรศัพท์ต้องปิ้งกูมั่ง
อดดูเลย
เฮ้ย
ที่ซื้อมา
ใครผลักมา ฮะ ใครผลักตาป่ะ ใครผลักตาป่ะใครผลัก
Double kill.
ใครอ่ะ
เกิดมาเราก็ได้2 คิวเลยนะ
แล้วทำไมไม่ให้ตา
ก็รัดคิว
โนคุยอะไรของตาก็ให้ตาเลย
รัดคิว
ของมึงอยู่ไหนล่ะ
รัดคิวน้อง
ของมึงอยู่ไหนโทรศัพท์อ่ะ
เคยเห็นไหมที่รัดคิวน้องที่มันยิงอีโวได้
ฮะ
เคยเป็นไหม ที่รัดคิวเอง
ดูทำไมไม่เอาของตา
เผลอกดเอง
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
มึงมาเล่น
เผลอกดเอง
เล่นแค่หมด
อ๋อ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
กู ขึ้น
เอ้ยสวย
ที่รัดคิว
รับไปเข้าได้คิว
รัด
แม่งขายของแต่ว่า
หายแล้วมั้ง
ตายแล้ว
ตอนนี้เอาหมูย่างเผ็ดๆมากินแล้ว
เข้า
ได้
กูยังไม่ได้แดกเลย
เอา
เฮ้ยหลังเข้าตรงข้ามมีตัว ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหว
ตายไหมตายไหม
บอ ดาอิโนจัดเอง
มันวิ่งมานู่นแล้วมันวิ่งมานู่นแล้ว
มีแต่ลูกชิ้นกับไก่ค่ะราคา
แตก ขอกระสุนปืนหน่อย
หมายถึงน้องค่ะ เฮ้ยเจอ
ของอยู่นี่
เจออะไรเจออะไร
เจอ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 
เจออะไรแล้ว
เจอเจอเจอตัง
ทำไมไม่เอาพัดลมตัวเล็กลงมาวะร้อน
พี่ปูนทำไมไม่เอาพัดลมตัวเล็กลงมา
อะไร
บูลีโลลา
อาการหนัก
บูลีลา เลโลเลลา
ไม่เจอหรอก
มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันต้องของมึงให้น้องดูไม่ใช่ของกู
สวย
ใช่ ของพี่ปืน
อ้าวไอ้นี่
พี่ปืน พี่ปืน คือไปไม่ระวัง
Wipeout.
เมื่อกี้ข้ายิงตัวหนึ่งใช่ป่ะ
เออ
มันตี้เดียวกันนะตัวนั้นมันตี้เดียวกัน
ของอยู่นี่
พี่ปืนกี่คิวแล้ว
3
เข้า3
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
แล้วเขามี อันนี้ขึ้นด้วย
ขอบคุณนะ
เยสสวยจัด มันอยู่ตรงไหนวะ ข้าวระวังมันยิงข้าว
ไม่มันอยู่ตรง
มึงคิดจะเล่นกันแบบนี้แล้วน้องจะนอน
อุ้ย
อยู่ข้างบน
มึงเล่นโทรศัพท์กันมึงให้น้องดู
ยังไงน้องไง
นั่นไงเต็มกระบาล
พี่ปืนรัดคิวอ่ะเอาสักคิวก่อนนะ รัดคิว
Quadra kill.
ทำไมเราอยู่แต่ที่เดิมๆ
ของอยู่นี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเอารถไปเอารถ
เดี๋ยวไปเอาเอง
ช้า อุ้ยรถสปอร์ตด้วย เช้าอ่ะ โอ้ยเช้า ไปเอา
นี่อยู่ประมาณ100เท่าไหร่ไม่รู้
เอาดิ
พบศัตรูแล้ว
สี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 มันมีสัก ปูชีปูชีปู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 ตาลา
เฮ้ยพี่เจอรถแค่ทรงเชงเลยนะ
บอใช่
วาย ทำไมเราไม่เจอทรงเชงดู
ถ้าเราเจอเชงเชงนะถ้าเราเจอเชงเชงสองคันเราแบ่งกันเลยคนละคัน
หวานเสียบเลยหวานเสียบ
แบบนี้หวานใจเงียบอ่ะหวานใจเงียบหวานใจเงียบ
หวานเสียบเลยอ่ะ
หวานใจเงียบหวานใจเงียบหวานใจเงียบ
โอ๊ยเธอหวานีเสียบเลย
หวานเจ๊ยบ รถทรงเซ็ง ทรงไอ้นม
ทรงเซ็งไม่ทรงซ้อ
ทรงซ้อ
แต่ถ้าให้เรายกล้อเราก็ยกเป็น
ทรงเซ็งไม่ทรงซ้อ
แต่ตรงข้างหลังมีตัว
ให้เรายกล้อก็ยกเลย ของปาเปีย
Wipe out.
โอ้โห
มาดาอุนาได
Wipe out.
เข้าหัวเต็ม
แต่พี่ได้คิว
ก็รัดคิวไง
พี่ยิงก่อน
พี่ปืนรัดคิวไง เก็บ แอร์ดีกว่า ดี
ข้าวจะมีกระเป๋าสามไหม
นี่ไง
โอเค
ไหนกระเป๋าสิ ไหนกระเป๋า
ยิงคนเหรอยิงเล่นทำไมล่ะ
ยิงเล่นอยู่นะ ยิงทำไมก่อน บอกเข้าใจ
Rampage.
ยิงดอง
ของอยู่นี่
ของไม่ได้อยู่ตรงนี้ของอยู่อีกฝั่ง ตก แล้วรถ
ของอยู่นี่
เข้ากระโดดอันนี้เข้าไม่ได้โดนยิง
แล้วแยกกับพี่ถ้าตายนะ
มาดูของ เก็บเยียวยา ตายก็โชว์ดิ
ไม่มีเหรียญ
1,500
แต่พี่ไม่มี
ไม่ค่อยมีตังค์อยู่1,500
พี่ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรียญ ไม่มีตังค์
ใช่เหรอ เนี่ยแล้วเนี่ยคืออะไร1,800เนี่ย พวกมึงมีซองไหม
ของก็มึงมีไปทำไม
ไอเรามันก็คงจะ
ไปที่คลังแสง
เจอ
skill cooldown อยู่
เจอกูดาคืออะไร
Wipe out.
พี่เบิร์ด กูดาคืออะไร
คูดาว ดาวโหลด
อ๋อ ไอเราโมคัน
เฮ้ยตรงนี้เหลือวงเล็กเหลือวงเล็ก
ไม่ถ่ายปะเนี่ย แล้วเราพูดอะไรกัน
ตังคนละใบละใบเลยนะพวกมึง
เราจะไป
แล้วมึงลงมาใหม่เนี่ย
ส่งนกลำแสงแล้ว
โอ้ย ขี่รถมารับหน่อย
พอเอง ทำไมไม่ขี่รถขี่ล่ะ
Killing spree.
ไม่ได้ถีบแล้ว
เออไม่ทันแล้ว หัวตายวง โอ้โจ ไม่รู้ให้ถามดู ไปกับพี่ข้ามเดินทางที่นี้
พอเพลง พอเพลง พี่วิ่งมาสองตัว
น้องวิ่งมาครับน้องขี่รถมารับหน่อยครับน้อง
อุ้ยสามตัว
น้องก็ไปโอ๊ยหลังพี่ เดี๋ยวขี่รถมารับ มันวิ่งมาหากูแล้ว ถ้าวิ่งตามมาดิ
Wipe out. Wipe out. Wipe out.
แม่งคนเพียบ
อืม
เดี๋ยว
บุเนี่ย
โอเค ข้า
พี่ขอ
จะถ่ายต่อหรือว่าจะจบแค่นี้ก่อน
เฮ้ย แพ้แล้วแพ้แล้ว
ขึ้นเดมอน3แล้วเย้
ไอ้ข้าวเล่นมาไอ้ข้าวไม่เคยขึ้นแพ้เนี่ยเชื่อปะ
จบแค่นี้พอยัง15 นาที
เชื่อปะไอ้ข้าวไม่เคยขึ้นแพ้
เออจบได้ยังคลิปอะ
อืม
งั้นต่อมาบ้านเดียวดาย
มาป้าเดียวได้
ถ้าไปแบงค์หนุ่มเป็นอย่างนั้นวะพ่อ
แบงค์เก่า เฮ้ย
เย้ขึ้นไดมอนด์แล้วไดมอนด์3
ไอ้ข้าวไม่เคยขึ้นแพ้
แล้วก็ไปเล่นหมาป่าเดียวดายแต่
ใช่ปะไอ้ข้าวไม่เคยขึ้นแพ้อะ ไปซื้อหนมน้ำกินใช่ไหม
ไหนดูสิ ว้าว
กินหนมน้ำ
ได้ฉายาด้วย
นี่ขอรีรับสายยาให้หน่อย
ข้าวยังไม่ได้ ต้องดู
ทำไมไม่ได้อะ มาเฟียเชิญเลย
ปฏิเสธ
เฮ้ย
ไม่ต้องให้แมงเล่นด้วยหรอกน่ารำคาญนี่นั่นน่ะ
จะเล่นหมาป่าเดียวดาย
ก็เล่นหมาป่าเดียวดายไง
เล่นกับมาเฟีย
ไม่
ทำไม
แม่งโดนรัดพอรัดคิวแล้วแม่งก็ด่าน่ารำคาญชิบหาย
ก็มันก็ไม่ได้เล่นกับพี่ปืน
ปล่อยแม่งไปเถอะ เอาได้งั้นออกไป
ออกเลยไอ้น้อง
แล้วไอ้ก้าเปิดไว้แล้วก็ แล้วแต่เนาะ ถ่ายคลิปต่อแล้ว
พี่เฟียใส่ชุดพี่เฟียใส่เอ
เล่นหมาป่าเดียวดาย
พี่อีก็คิ้วสวยกับพี่ปืนด้วย
แล้วแต่
มาป่าเดียวได้ ให้หมาป่าเดียวดาย อีกนิดเดียว
สวัสดีเพื่อนสวัสดี สวัสดีเพื่อน
อีกนิดเดียวจะขึ้นแดงแล้ว
ใคร พี่หรือข้าว
ให้ข้าวมีพี่ปืน
แฟน ไม่ตกลง
นะ
ไม่อย่าพึ่ง
ดูให้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
จะเถียงที่ตังมีอยู่2,000 ล้านหมู่บ้านหนึ่งเริ่ม70 ล้าน
พี่ปืนอ่ะ พี่ปืนคืออะไร พี่ปืนอ่ะพี่ปืนใจร้าย ใจร้ายพี่ปืนอ่ะ ใจร้ายใจร้ายใจร้าย
เฮ้ย
ใจร้ายใจร้าย
เอาอะไรอ่ะ เอาเก็บไอ้พ้นดิ
เป็นไร
โอ๊ย
MP402 ก็บอกว่ะ
MP0
นี่ไงเก็บสอง
ยิงหัวแตกซ้ำศพด้วยซ้ำศพซ้ำศพ อยากแบนแบนเลยไม่กลัวหรอกโดน GM แบนกลับก็ไม่กลัวหรอก
ได้พี่ลง YouTube ทุกคนจะเห็นหรือทุกคนอาจจะผ่าน
เฮ้ยได้สองแหละสองมัน สองอยู่เลยอ่ะ
อุ๊ย
เอามีดเอามีด คุย
สวย
อี ท่าไก่
อะไรนะ
ท่าไก่ มันมีท่าไก่ปะ
แต่ก่อนเคยมี
แต่
เอาออกแล้ว
GM เอาออกไปแล้ว กดแล้วกดแล้ว ไม่เล่นอ่ะ เข้าป่าดิ
ไม่มีอะไร
อุ้ยมันใช้มีดว่ะ
มีดจริง
ดูดิแม่งใช้มีดอันเดียวเลย
ยิดขี้
อ๋อใช้ปืนด้วย
เฮ้ยแต่ถ้าใช้มีดนี่ใช้ ดี เฮ้ยโป
อุ้ยโอ้โหแม่งโคตรแม่นเลย
ลูกมันหายไปไหนวะ อะไรเนี่ย อะไรไม่ใช่อะไรของแม่ง
โอเค จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย